กลุ่มบริหารงานวิชาการ มีคณะกรรมการและคณะทำงานกลุ่มบริหารงานวิชาการ ประกอบด้วย 1. นางรัชนูบัวพันธ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ 2. นายวิเชียรกีรติศักดิ์กุล กรรมการ 3. นางชโรธรกีรติศักดิ์กุล กรรมการ 4. นางกมลวรรณบุญสวน กรรมการ 5. นางสวลักษณ์ภูลสวัสดิ์ กรรมการ 6. นางรัตติมาบุญสวน กรรมการ 7. นางกนกวรรณแปลงใจ กรรมการ 8. นายณัฐกิจกลิ่นหอม กรรมการ 9. นางวิภาวดีกันทกะ เลขานุการ ระบบการจัดการเรียนการสอน เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนมีระบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ระหว่างออนไซต์และออนไลน์ ออนไซต์คือการเรียนในโรงเรียนพื้นที่ปลอดภัย ภายใต้เงื่อนไขของศบคจังหวัด นักเรียนเดินทางมาเรียนที่โรงเรียน โดยสวมหน้ากากอนามัยทุกคน จัดห้องเรียน ห้องเรียนละไม่เกิน 20 คน สลับวันมาเรียนระหว่างม.ต้น และม.ปลาย โดยมีระบบการคัดกรองที่ประตูทางเข้าหน้าโรงเรียน ภายในโรงเรียนมีการเว้นระยะห่างทางสังคม มีจุดคัดกรองห้องพิเศษต่างๆ มีอ่างล้างมือ สบู่เหลวล้างมือ และเจลแอลกอฮอล์ให้บริการแก่นักเรียนทุกห้องเรียน ออนไลน์ คือระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านอินเทอร์เน็ต และแอปพลิเคชัน Google Classroom Google Meet Zoom Line หรือ Facebook หรือ www.dltv.ac.th หรือ www.deep.go.th เกณฑ์การจบในแต่ละชั้นปี เกณฑ์การจบหลักสูตร ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 1. ต้องได้หน่วยการเรียนตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า 77 หน่วยกิต โดยเป็นรายวิชาพื้นฐาน 66 หน่วยกิต รายวิชาเพิ่มเติมไม่น้อยกว่า 11 หน่วยกิต 2. มีผลการประเมินการอ่าน คิด วิเคราะห์ และการเขียน ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีผลการประเมินผ่านเกณฑ์การประเมินตามสถานศึกษากำหนด เกณฑ์การจบหลักสูตร ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 1. ต้องได้หน่วยการเรียนตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า 81 หน่วยกิต โดยเป็นรายวิชาพื้นฐาน 41 หน่วยกิต รายวิชาเพิ่มเติมไม่น้อยกว่า 40 หน่วยกิต 2. มีผลการประเมินการอ่าน คิด วิเคราะห์ และการเขียน ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีผลการประเมินผ่านเกณฑ์การประเมินตามสถานศึกษากำหนด งานวัดผลและประเมินผล การเปลี่ยนผลการเรียน มศ. หมายถึง ไม่มีสิทธิ์เข้าสอบ แยกเป็น 2 กรณี กรณีที่ 1 ผู้เรียนมีเวลาเรียนไม่ถึง80%แต่ไม่น้อยกว่า60%ให้เรียนซ่อมเสริมในส่วนที่ขาดไป เมื่อมีเวลาครบแล้ว จึงดำเนินการประเมินผล แก้แล้วได้ผลไม่เกิน 1 กรณีที่ 2 ผู้เรียนมีเวลาเรียนไม่ถึง60%ของเวลาเรียนทั้งหมด ตามหลักสูตรนักเรียน จะต้องเรียนซ้ำตามที่กลุ่มบริหารงานวิชาการกำหนด ผลการแก้รอจะแยกเป็น 2 กรณี กรณีที่ 1 นักเรียนที่ได้รอ เนื่องจากเหตุสุดวิสัย โดยมีหลักฐานชัดเจน เช่น เกิดอุบัติเหตุต้องนอนโรงพยาบาล หรืออื่นๆ นักเรียนแก้รอแล้วเสร็จ มีสิทธิ์ได้รับผลการเรียน 0 ถึง 4 กรณีที่ 2 นักเรียนที่ได้รอที่ไม่ใช่เหตุสุดวิสัย มีสิทธิ์ได้รับผลการเรียนไม่เกิน 1 การสอบแก้ผลการเรียนศูนย์ นักเรียนจะได้รับโอกาสให้แก้ศูนย์ได้ไม่เกิน 2 ครั้งต่อภาคเรียนของปีการศึกษานั้น เมื่อนักเรียนสอบแก้ศูนย์ครบ 2 ครั้งแล้วไม่ผ่าน นักเรียนจะต้องเรียนซ้ำ ระบบการจัดการเรียนการสอนทวิศึกษา โรงเรียนเมืองราดวิทยาคม ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ จัดโครงการเรียนร่วม หลักสูตรอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือหลักสูตรทวิศึกษา เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาด้านวิชาชีพ ให้แก่ผู้เรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามความถนัด ความสนใจ สำหรับเป็นทางเลือกของผู้เรียน และเรียนควบคู่กันไปทั้งประเภทสามัญศึกษา และประเภทอาชีวศึกษา เมื่อสำเร็จการศึกษา ผู้เรียนจะได้รับวุฒิการศึกษาทั้งหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ทั้งนี้ โรงเรียนเมืองราดวิทยาคม ได้เริ่มใช้หลักสูตรนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2559 โดยมี 2 สาขา คือ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาช่างยนต์ จบหลักสูตรเมื่อปีการศึกษา 2561 ปัจจุบันมีนักเรียนทวิศึกษากำลังศึกษาสาขาช่างยนต์ 3 ระดับชั้น จำนวน 56 คน งานกยศ โรงเรียนร่วมสนับสนุนให้บริการ งานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เพื่อมุ่งสร้างโอกาสทางการศึกษา โดยสนับสนุนค่าเล่าเรียน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษา และค่าครองชีพแก่นักเรียน ที่มีความจำเป็น ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สายสามัญ และสายอาชีพ อาชีวศึกษา และอุดมศึกษา โดยไม่คิดดอกเบี้ยระหว่างศึกษาอยู่ และจะต้องชำระเงินคืน หลังจากจบการศึกษาแล้ว 2 ปี โดยกองทุนจะคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อปี ระยะเวลาผ่อนชำระคืนทั้งสิ้น ไม่เกิน 15 ปี นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และสนใจจะกู้ยืม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ครูกนกวรรณแปลงใจ งานแนะแนว มีระบบการแนะแนวเพื่อการศึกษาต่อ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทั้งในเขตพื้นที่บริการ และนอกเขตพื้นที่บริการ มีการให้บริการข้อมูลสารสนเทศ ในการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาและสายอาชีพ ทั้งภาครัฐและเอกชน ส่งผลให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในปีการศึกษา 2563 ดังนี้ โครงการครูรักถิ่น 1. นางสาวสิริวรรณวิสารพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย สาขาประถมศึกษา 2. นางสาวพรรณพฤกษาพันอ่อน มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม สาขาประถมวัย 3. นางสาวชวิสากัญญาประสิทธิ์ สาขาประถมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม 4. นางสาวลัดวรรณกัญญาประสิทธิ์ สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยนเรศวร 5. นางสาวปวีณาคำภู สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยนเรศวร งานทุนเพื่อการศึกษา ทางโรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้รับทุนการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ ดังต่อไปนี้ ทุนวันแม่แห่งชาติ คนละ 500-1,000 บาท ห้องเรียนละ 3-5 ทุนการศึกษา